เรามาผสมซอสนะครับสำหรับเอ่อทำกุ้งผัดผงกะหรี่นะครับ นมข้นจืดนะครับ กับไข่เป็ดเลยนี่โอ้โห โอ้โหมันเป็ดมัน แดงมากเป็ดจัมโบ้ ใส่ไปเลยสองฟองครับแล้วก็ตีให้เข้ากันครับ ตีเหมือนไข่เจียวเลยครับให้เข้ากันเลยครับ ใส่น้ำพริกเผาแล้วก็น้ำมันนะครับลงไปเลยครับ สีจะได้สวยๆนะครับ ตีให้เข้ากันนะครับแล้วก็ใส่ ซอสปรุงรสกับน้ำมันหอยนะครับลงไปเลยครับปรุงรสนะครับ อืมแล้วก็ ซอสปรุงรสครับ ครับมาทำกันเลยครับเครื่องก็แค่นี้เองครับอันนี้ไข่ที่ ผสมไว้แล้วก็หอมใหญ่ หั่นแบบว่าอย่างนี้นะครับ กระเทียม พริกแดงหรือใครใช้พริกสามสีก็ได้พริกตุ้มก็ได้ หอมต้นหอมขึ้นช่ายกุ้งใครใช้เป็นเนื้อปูก็ได้ครับทำสูตรเดียวกันเลย ใส่ใส่น้ำมันลงไปนะครับแล้วก็กุ้งลงเลยครับวันนี้ทำกุ้งผัดผงกะหรี่นะครับ ลืมบอก กุ้งนี้ได้มาจาก พัทยานะครับคราวนั้นไปที่ถ่ายละครเราเดินชนมาก็เลยได้กุ้งค่อนข้างสด ไม่มีอะไรครับทอดกุ้งไปก่อนนะครับ หอมมากๆครับกุ้งของเราเราก็จะลง กระเทียมเลยนะครับผมผัดให้หอมนะครับ กระเทียมก็ทุบๆเอาก็ได้กระเทียมจีนครับ กุ้งลงครับ หอมมาก หอมมันกุ้ง เตาแก๊สระบบ ระบบเป่า <laughs> ระบบลมตัวเองครับ เดี๋ยวพอกระเทียมเริ่มหอมเดี๋ยวเรามาใส่หอมใหญ่กันครับ ลงหอมใหญ่เลยครับ ไม่ต้องให้สลดมากนะครับ ต่อไปครับผงกะหรี่ครับใส่ไปผัดตอนนี้นะครับมันจะหอมมากๆเอาละ ผัดเลย อืมกลิ่นกะหรี่นี่แรงมากเลยครับ หอมมากๆมา เปิดไฟแรงเลยครับ แล้วเราใส่ ไข่นะครับผมลงไปเลย แล้วก็คนครับ ให้มันสุกแบบไม่ต้องสุกมากนะครับ พริกชี้ฟ้าแดง ต้นหอม ขึ้นช่าย เอาละปิดไฟเลย แล้วคนนะครับ สองทีเสิร์ฟเลย จัดไปเลย กุ้งผัดผงกะหรี่เมนูนี้ เมนูภัตตาคารนะครับ ใครโดนไปนี่ รับรองแพงแน่นอน เพราะว่าซีฟู้ดมันแพงนะครับ แต่ผมเนี่ยได้ถูกมา แล้วก็อร่อยด้วย อือหือ ดูนี่สิครับ ทางนี้ดีกว่าครับ ไข่เยอะดีครับ นี่ แต่งเติมนิดหน่อยครับผม ด้วย ใบ นิดหน่อยไม่ต้องจัดเยอะครับ นี่เรียบร้อยครับผม กุ้งผัดผงกะหรี่นะครับ เมนูนี้นะครับ อร่อยมากๆ เดี๋ยวผมลองนะ อืม มันสำคัญตรงไหนมาครับ ตรงที่การกะเนี่ยครับ ผมไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยครับ มันอร่อยพอดีแล้ว กินกับข้าวนี่ขนลุกเลยครับ ไปทำตามกันได้เลยครับ กุ้งผัดผงกะหรี่ครับ